หอมแดงประโยชน์ดีๆ คู่ครัวไทย ช่วยเสริมภูมิต้านไวรัส ป้องกันโรคระบาด ช่วงนี้อากาศไม่ดีบ่อย หลายๆคนก็อาจจะเป็นทั้งหวัด ไอ จาม เจ็บคอ หรือน้ำมูกไหล ไม่หายสักที ซึ่งนอกจากการกินยาแก้หวัด ลดน้ำมูกแล้ว พืชผักสวนครัวที่ใช้แก้หวัดกันมาแต่โบราณโบราณอย่างหอมแดง ก็สามารถช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้เช่นกัน งั้นมาติดตามต่อกันเลยค่ะว่า หอมแดงจะมีสรรพคุณรักษาอะไรได้บ้างนะคะ หอมแดงกับสรรพคุณทางยา หอมแดง shallot ประกอบไปด้วยสารเคมีมีสำคัญมากมายนะคะ ที่มีทั้งสรรพคุณทางยาและคุณสมบัติพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ สารที่ทำให้หอมแดงมีรสชาติขมปนเผ็ดร้อน มีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรียและต้านอนุมูลอิสระ สารโพพิลไดซัลไฟด์และไดโพฟิลไดซัลไฟด์สามารถช่วยลดปริมาณไขมันในร่างกาย ช่วยลดน้ำตาลกลูโคสในเลือดลงได้ สารอัลลิซีนเป็นสารที่ไม่มีอยู่ในหัวหอมโดยตรง แต่จะเกิดขึ้นเมื่อหัวหอมถูกทุบหรือทำให้แตก ส่งผลให้สารอัลลิอินเปลี่ยนมาเป็นอัลลิซิน ซึ่งมีผลในการช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้ คุณค่าทางโภชนาการของหัวหอมดิบต่อ 100 กรัม พลังงาน 72 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 16.8 กรัม น้ำตาล 7.87 กรัม เส้นใย 3.2 กรัม ไขมัน 0.1 กรัม โปรตีน 2.5 กรัม วิตามิน B1 0.06 มิลลิกรัม เท่ากับ 5% วิตามิน B2 0.02 มิลลิกรัม หรือ 2% วิตามิน B3 0.2 มิลลิกรัม หรือ 1% วิตามิน B5 0.29 มิลลิกรัม หรือ 6% วิตามิน B6 0.345 มิลลิกรัม หรือ 27% วิตามิน B9 34 ไมโครกรัม หรือ 9% วิตามิน C 8 มิลลิกรัม หรือ 10% นะคะ ธาตุแคลเซียม 37 มิลลิกรัม 4% ธาตุเหล็ก 1.2 มิลลิกรัม 9% ธาตุแมกนีเซียม 21 มิลลิกรัม 6% ธาตุแมกนีเซียม 0.29 มิลลิกรัม 14% ธาตุฟอสฟอรัส 60 มิลลิกรัม 9% ธาตุโพแทสเซียม 334 มิลลิกรัม 7% ธาตุสังกะสี 0.4 มิลลิกรัม 4% เปอร์เซ็นต์ร้อยละของปริมาณแนะนำที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันสำหรับผู้ใหญ่ ประโยชน์ของหอมแดงด้วยสรรพคุณทางยาที่หลากหลายนี้ทำให้เป็นเรื่องที่แน่นอนว่าพืชสมุนไพรอย่างหอมแดงจะต้องมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพร่างกายของเราแน่ๆ โดยประโยชน์และสรรพคุณของหอมแดงนั้นมีดังนี้ เสริมภูมิคุ้มกัน สารเคอร์ซิติน มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก ต้านไวรัส ป้องกันโรคระบาดได้ค่ะ รักษาโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด กรดลิโนเลอิก ที่มีอยู่ในหัวหอม เป็นสารสำคัญที่มีคุณสมบัติช่วยลดปริมาณไขมันในเลือด ช่วยให้เส้นเลือดเกิดการขยายตัว ส่งผลทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น การนำหอมแดงไปต้มน้ำดื่ม หรือนำมากินสดพร้อมเมนูอาหารอื่นๆ จึงช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ช่วยรักษาโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ ป้องกันมะเร็ง มีผลการวิจัยค้นพบว่าสารเคอร์ซิตินและฟลาโวนอยด์ที่มีอยู่ในหอมแดงมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถช่วยลดปัจจัยที่เป็นสาเหตุในการก่อโรคมะเร็งได้ ช่วยรักษาแผล ให้หอมแดงนำมาหั่นเป็นแว่นๆ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวและเกลือ แล้วนำไปต้มให้เดือดก่อนจะนำมาพอกบริเวณแผล ควรล้างแผลให้สะอาดก่อนนำมาพอก เพื่อป้องกันการอักเสบ บรรเทาอาการหวัดคัดจมูก อากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้เป็นหวัดคัดจมูกได้ง่าย เมื่อมีน้ำมูกมาก จึงทำให้หายใจไม่สะดวก ซึ่งอาการดังกล่าวสามารถบรรเทาได้ โดยการนำหอมแดงมาทุบให้แตก แล้วห่อด้วยผ้าเช็ดหน้า วางเอาไว้ใกล้ๆตัวหรือนำมาวางไว้ข้างหมอนก่อนนอน กลิ่นหอมแดงที่ระเหยออกมาจะทำให้หายใจโล่งขึ้น โรคหอบหืดไอเรื้อรัง ใช้หัวหอมขนาดประมาณหัวแม่มือใส่ขิงและกระเทียม ผสมน้ำ1แก้วแล้วปั่นกรองเอาแต่น้ำ ใส่น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ บีบมะนาว 2-3 ลูก ดื่มวันละ1แก้วหลังแปรงฟันเสร็จ อาการหอบหืดจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ บรรเทาอาการปวดหัวในเด็ก นำหอมแดงมาบดหรือตำและนำไปประคบลงบนกระหม่อมของเด็ก จะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะในเด็ก และยังช่วยลดน้ำมูก ลดไข้และแก้อาการมือเท้าเย็นได้ด้วยค่ะ รักษาอาการนอนไม่หลับ กลิ่นของหอมแดงมีฤทธิ์เป็นอโรมาเทอราปีแบบอ่อนๆ ให้หั่นหอมแดงเป็นแผ่นบางๆ แล้วห่อด้วยผ้าขาว เอามาวางเอาไว้ใกล้ข้างหมอน กลิ่นหอมระเหยอ่อนๆ จะช่วยให้นอนหลับได้ง่าย และหลับสนิทยิ่งขึ้น บำรุงสมองในหอมแดงนะอุดมไปด้วยฟอสฟอรัสที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองและทำให้ความจำดีขึ้นได้ แก้อาการท้องอืด การดื่มน้ำที่ต้มจากหอมแดงจะช่วยบรรเทาอาการท้องเดิน แก้ปัญหาท้องอืด จุกเสียดแน่น ช่วยในการขับลมและบำรุงร่างกายที่ผอมแห้งให้กลับมามีน้ำมีนวลมากขึ้น รักษาสิว ลดรอยดำจากสิว หอมแดงมีคุณสมบัติช่วยยับยั้ง เชื้อการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และช่วยลดอาการอักเสบบวมแดงของสิวอักเสบได้ ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น หอมแดงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เผ็ดร้อน จึงมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มอุณหภูมิภายในร่างกาย เหมาะสำหรับคนที่ขี้หนาวหรือกินในช่วงฤดูหนาวอย่างยิ่ง ช่วยให้เจริญอาหารสำหรับผู้ที่ไม่อยากอาหารกินอาหารได้น้อย ไม่ค่อยรู้สึกหิวหรือเบื่ออาหาร ให้ลองนำหอมแดงมาใช้ปรุงอาหารดู กลิ่นของหอมแดงจะช่วยกระตุ้นร่างกายให้รู้สึกอยากอาหารมากขึ้น และรสชาติของหอมแดงยังช่วยให้กับข้าวอร่อยขึ้นด้วย รักษาเชื้อรา มีการทดลองพบว่าน้ำของหอมแดงมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อราในช่องคลอดและเชื้อราที่เกิดจากกลาก ช่วยไล่แมลงสาบ หากบ้านของคุณมีปัญหาแมลงสาบคอยกวนใจ ให้ลองหั่นหอมแดงเป็นแผ่นๆแล้วนำไปวางบริเวณที่แมลงสาบชอบเข้ามา ในหอมแดงนั้นเต็มไปด้วยสารกำมะถันที่มีกลิ่นฉุนจึงสามารถช่วยขับไล่แมลงสาบได้ ข้อควรระวังในการใช้หอมแดง เนื่องจากน้ำมันในหอมแดงมีสารกำมะถันสูง จึงทำให้แสบตาและอาจเป็นพิษต่อผิวหนัง ทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองได้ จึงควรหลีกเลี่ยงการทาหรือสัมผัสกับน้ำมันจากหอมแดงตรงบริเวณผิวที่บอบบาง การรับประทานหอมแดงมากเกินไปอาจทำให้ผมหงอก มีกลิ่นตัว และมีอาการหลงลืมง่าย หอมแดงอาจชะลอการแข็งตัวของเลือด ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของการมีเลือดออก จึงควรหลีกเลี่ยงหอมแดง หากมีเลือดออกผิดปกติ และควรหลีกเลี่ยงหอมแดงก่อนการผ่าตัดอย่างน้อย 2 สัปดาห์ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ วันละ 3 คลิปค่ะ เช้านะคะ 9:30 ค่ะ รอบบ่าย 3:30 นะคะ หรือ 15:15 น.ค่ะ แล้วก็เพิ่มรอบค่ำอีก1รอบนะคะ ก็คือ 19:45 น.ค่ะ เกือบๆ 2 ทุ่มนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กนะคะ ในการทำคลิปดีๆออกมา ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำเอาไปแชร์ได้ให้คนที่คุณรักหรือเพื่อนๆได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sb888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ